บายดีพ to ี่น้องตอนนี้กำลังเริ่มสิลงมือกันเลยเนาะซอยจุงัวเผาคมขมพี่น้องเลยพี่เอาก็มีมาเรียบร้อยบีเขาก็เกียมมาเลยเนาะพักหมากมาละเขาก็มีมัดเนาะขบเนาะผักเครื่องเคียงเขานะแก้วเขาก็มีตรย้อยคมคมอ่าลงมือกันเลยพี่น้องเลยแซ่บ ลุกโดดก็มีเริ่มลงมือเลยพี่น้องเอ้ยมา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 ชุคำมาง่ายๆโหลดเสียบพี่น้องเอ้ยมาเดิมมาเดิมหมกูทุกคนเนาะกำลังมาละบาได้กินโดนเลยเนาะแซีบไลฟ์พี่น้องเอ้ยู้สุกยากมาโดนเลยแหละ và cô lại có xe năm đơ soi chú nửa ngò pháo nó in cái mạng mà lạ Để mì mặc tèn nằm nó thì tôi xúc phòng đấy nó mới nó lại cái đít nằm แซ่บขนาดพี่น้องเลยมามามาชวดพี่น้องจวดอือหือกินกระเทียมลงไปกัดมะแตงเข้าไปเบาคำเห็ดแล้วพี่น้องเลยกินแซ่บขนาด อุเน uh ื้อสดๆลองเบิ่งคำใหญ่ๆยายจัดบานนึงืหเขียวขมขอโทษขออภัยทุกคนที่บ่กินดิบเนาะอันนี้กินโดนๆกินเธอหนึ่งเนาะก็อย่าว่ากันเนาะแซ่บหลายพี่น้องมาเด้อมาเด้อ เบิงบ้งผักส้มนียเด้อเนื้นองัวติดหนังเนาะมันที่หย่ำกึดกๆึดกรอบมันเนาะมีเน,นืน้องัวติดหนังหนังเผาข้างในเนาะ คักพี่น้องเลยหมักแบบนี้แหละอืมมาละแซ่บลองบึงคำคักหล มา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 กินน้ากันพี่น้องลุบโดดเข้าไปอีก oh จ้อตไปกำบอนเลยมากลับไปจัดหอนท้องมูกลุ่งเพ็ดบางนึงไปรับไปแทางมือบอด นายบอกให้เ,าหอ,าเอาไปชมนักไตรยิรงจวด,ดจัดจวดจัดลอกราทุกมึงดู มันจะแบบไแสบจะสุกกะกรบตันออิโลหนึ่งแปดสิบพันลดลงเนาะมันี่ยือบลายนาะออลายเหคนขายก็ลายคนซื้อก็ลายกระเทียมกระเทียม กินกระเทกระเทียมขาดอะไคือมาก,ก,น,กนี่ครับ